เขมรตีมึน เคลมรถไฟทางคู่ของไทย ภาพที่ถ่ายในประเทศไทย แท้จริงแล้วถ่ายในเขมร กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรตีมึน เคลมรถไฟทางคู่ของไทย รูปที่ถ่ายในประเทศไทย แท้จริงแล้วถ่ายในกัมพูชา โดยเพจอาเซียนนะครับ ได้โพสต์การสร้างสะพานรถไฟโค้งแห่งแรกในประเทศไทย ไฮไลท์ทางคู่ เด่นชัยเชียงของ เทคโนโลยีจากสวิตเซอร์แลนด์ แก้ปมจุดตัดรถไฟกับถนน ประเดิมจุดแรกจังหวัดแพร่ ออกแบบมาเพื่อให้รถไฟวิ่งข้ามถนนเพื่อทัศนียภาพที่สวยงาม ถูกนำมาใช้ในการสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัยเชียงราย อยู่ระหว่างพิจารณานำมาปรับใช้ในจังหวัดเชียงรายและพะเยา ซึ่งเป็นการสร้างสะพานรถไฟโค้งแห่งแรกในประเทศไทย แต่มุมมองของชาวกัมพูชานะครับ ไม่เชื่อว่าภาพพวกนี้ถูกถ่ายในประเทศไทย และยังบอกอีกนะครับว่า ภาพทั้งหมดนี้ถูกถ่ายในกัมพูชา แต่ถูกประเทศไทยนำมาดัดแปลง โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า ของปลอมนี้คือทุ่งนาที่สวยงามในกัมพูชา โปรดอย่านำประเทศของเราไปแก้ไข เพื่อวัตถุประสงค์ที่เป็นเท็จ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับเมนต์นี้นะครับว่า ที่เห็นอยู่คือพื้นที่ก่อสร้างที่จังหวัดแพร่ ของจริงสร้างจริง ไม่ได้โม้เหมือนพวกเขมรที่ชอบเคลมของคนอื่น แล้วก็มีเมนต์มาตอบเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ความคิดเห็นจากคนที่การศึกษาไม่ดี จากประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตื่นได้แล้ว เขมรน้อยผู้น่าสงสาร อย่ามัวแต่อยู่ในเปลือก ลองออกมาดูโลกภายนอกบ้าง อย่ามัวแต่หลอกตัวเอง ทำไม่เหมือนคนอื่นก็ทำได้แค่ปลอบใจตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ให้คุณคลิกที่รูปแรก มีชายสามคนยืนตรงกลาง ขวาล่างป้ายแดง ลูกศรซูมดู จะเห็นว่าเขียนภาษาไทย คนเขมรชอบเคลมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ประเทศไทยไม่เคยหยุดพัฒนา ยิ่งตอนนี้เรารู้ว่าประเทศข้างเคียงคิดกับเราอย่างไร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือรถไฟรางคู่เด่นชัยแพร่ ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า นี่ดูเหมือนที่ไหนสักแห่งในชนบทของกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรไม่มีปัญญาปลูกข้าวให้สวยแบบนี้ได้หรอก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการพัฒนาที่ดีมากสำหรับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเขมรได้แค่มองไม่มีเงินสร้างรอจีนมาสร้างแล้วก็เก็บผลประโยชน์เข้าบ้านเมืองของจีนเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขาสร้างรอไว้ใช้กับรถไฟความเร็วสูงผ่านเตรียมที่ดินไว้หมดแล้วเหลือแค่ตั้งเสาไล่เรียงตามลำดับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคนกัมพูชาบางคนไม่ชอบสิ่งนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าสวยงามจริงๆฉันและทีมเต็มใจที่จะลงทุนในประเทศนี้เพื่อสร้างโอกาสในการทำงานมากขึ้นเพื่อได้รับสิทธิพิเศษน้อยลง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสัญลักษณ์ในภาพแรกคือภาษาไทยที่เขียนว่าทางเบี่ยงขวาถ้าเขมรดูดีๆจะเห็นมัน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาและก่อสร้างไปเรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอยากทราบว่าเขมรมีแค่ทุ่งนาประเทศเดียวหรอประเทศอื่นถึงจะมีไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอย่าหลอกตัวเองบอกฉันทีว่ามันคือที่ไหนในกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เราพอใจที่ได้เห็นพวกคุณอิจฉาพวกเรา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่ไม่ใช่สะพานหินแกะสลักคุณดูดีๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรมีรถไฟรางคู่จริงหรือ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคุณแสดงหลักฐานว่าสถานที่นี้อยู่ในประเทศของคุณก่อนที่จะกล่าวหาคนอื่นทุกคนในประเทศของคุณมีนิสัยเหมือนคุณหรือไม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่คนกัมพูชาต้องเรียนมากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมเขมรชอบอวดในสิ่งที่ตัวเองไม่มี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมไม่ใช้เวลาบอกฉันว่าเป็นของฉันไม่ใช่ของคุณไปพัฒนาประเทศกัมพูชาของคุณและยืนให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ต้องหน้าด้านแล้วไปยืมเงินประเทศอื่นก็ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเป็นของไทยชัดๆดูป้ายสีแดง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคนทั้งโลกสามารถทำใจได้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมอย่าเขียนอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความขาดสติปัญญาของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าป้ายจราจรในภาพนี้เขียนเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนคุณใช้ภาษาไทยในกัมพูชาหรือไม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามันอยู่ที่เด่นชัยประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเป็นระยะทางที่ไกลมาก เก้าร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเขมรอย่าอิจฉา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรคิดว่าเป็นของเขมรทั้งที่อยู่ในประเทศไทย ทางรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงของ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรอยากได้ของไทยจนหน้ามืดตามัวแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเขมรสร้างทางรถไฟให้ทั่วถึงทั้งประเทศก่อน ค่อยมาเคลมของไทยนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าการพัฒนาที่ดีของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟทางคู่จังหวัดแพร่ พวกคุณไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรกำลังอิจฉา ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าสงสัยมีลักษณะเหมือนกับกำแพงนครวัด และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าในป้ายมีการแสดงภาษาไทยอย่างชัดเจน เหตุใดพวกคุณจึงกล้าอ้างว่าเป็นของตัวเอง นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับก็บอกว่าสถานที่ในภาพเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่ภาพที่ถ่ายจากเขมรแต่อย่างใด และตัวหนังสือในป้ายการก่อสร้างก็ใช้ภาษาไทยในการเขียน และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ